ในชีวิตประจำวันของเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าพลาสติกได้เข้ามามีบทบาทสำคัญที่ให้ความสะดวกสบายและคุณภาพชีวิตที่ดีกับเรา แต่การจัดการพลาสติกหลังการใช้งานด้วยวิธีการที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นไม่แพ้กัน ด้วยความตระหนักในเรื่องการจัดการพลาสติกหลังการใช้งาน ให้เป็นไปตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนของ GC เพื่อลดปริมาณขยะ ลดการฝังกลบ และลดปริมาณก๊าซเรือนกระจก GC จึงจับมือกับ OR ริเริ่มโครงการพลาสติกคืนสุข GC ผู้นำด้าน Circular Economy จึงนำพลาสติกใช้แล้วกลับเข้าสู่ระบบอีกครั้ง ด้วย Loop Connecting Platform สู่การผลิตเป็นเม็ดพลาสติกรีไซเคิลประเภท rPET และ rHDPE รวมกันถึง 45,000 ตันต่อปี และสร้างนวัตกรรมการ Upcycle เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ OR ซึ่งเป็นผู้ดำเนินธุรกิจสถานีบริการน้ำมัน PTT Station ผ่านแนวคิด Living Community ที่ตอบโจทย์ลูกค้าด้วยสินค้าและบริการที่ครบครัน เติบโตเคียงข้างชุมชน สังคม และดูแลสิ่งแวดล้อม เมื่อผู้นำด้าน Circular Economy กับผู้นำด้านสถานีบริการน้ำมันที่มีเครือข่ายทั่วประเทศ ได้จับมือกัน ชวนทุกคนมามีส่วนร่วม ในการนำพลาสติกเข้าสู่กระบวนการนำกลับมาใช้ใหม่ โดยไม่ต้องสิ้นเปลืองทรัพยากรธรรมชาติ และคุณก็คือส่วนสำคัญที่จะช่วยให้โลกของเรามีความสุขมากขึ้น เพียงแค่คืนพลาสติกที่ใช้แล้ว กับโครงการพลาสติกคืนสุข ซึ่งเริ่มต้นมีจุด Drop Point 3 แห่ง ได้แก่ ชั้น 1 ตึก Energy Complex A ชั้น 1 ตึก PTT และ PTT Station สาขาประชาอุทิศลาดพร้าว ด้วยการนำพลาสติกใช้แล้ว และทำความสะอาดมาที่ถังพลาสติกคืนสุข ซึ่งแบ่งเป็นพลาสติกแข็งและพลาสติกยืด การคัดแยกที่ถูกต้องตั้งแต่ต้นทาง จะช่วยให้การนำกลับเข้าสู่ระบบง่ายขึ้น ระยะแรกเราจะนำพลาสติกเหล่านี้กลับเข้าสู่ระบบอีกครั้ง โดยพลาสติกแข็งจะนำเข้ากระบวนการรีไซเคิลเป็นเม็ดพลาสติก หรืออัพไซเคิลเป็นสินค้าใหม่ๆ ส่วนพลาสติกยืดจะนำเข้ากระบวนการรีไซเคิลเป็นถุงพลาสติกใบใหม่ที่ไม่รบกวนทรัพยากรธรรมชาติ พร้อมเตรียมพบกับถังพลาสติกคืนสุขแบบดิจิทัล ที่รับพลาสติกใช้แล้วได้ง่าย และมีประสิทธิภาพขึ้น สามารถสะสมคะแนนเพื่อแลกรับสิทธิประโยชน์ตามเงื่อนไขได้อีกด้วย อนาคตโลกของเราจะดีแค่ไหน เมื่อโครงการพลาสติกคืนสุข จะทำให้ PTT Station มิได้เป็นเพียงแค่สถานีบริการน้ำมัน แต่ยังเป็นที่ที่คุณสามารถร่วมกันคืนสุขไปด้วยกัน GC และ OR ร่วมกันเพื่อสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนให้เข้มแข็ง เพื่อคุณ เพื่อเรา เพื่อโลก